กอแดงครับ
เมื่อวานก็ส่องเบิ่งนี่เนาะ เมื่อวานมันจะเป็นดอกจูมจ้ะ
เป็นโผล่ขึ้นครับ
โฮมใหม่เนาะ ข้างทางเลยจ้ะ โอ้ยจูม แบบงามเนาะ สวัสดีจ้ากลับมาพอกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาปลาคือเก่าแล้วจ้ามื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมาเฮ็ดหยังกันจ้าไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับเสาร์ก่อนในเสาร์วันพุธ วันที่สิบกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมายมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เสาร์มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิมาเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ จุ่มแรกแหกหมานครับ
อุ้ย
เป็นเห็ดกอแดงครับ
แบบงามเลยจ้ะ งามไหมเนาะ
มาเมื่อวานบ่เห็นมื้อนี้เพิ่นขึ้นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นโผล่ขึ้นครับ
ผมนี่ก็พอจูมนึงจ้ะ
ผึ้งเขาครับ
จุ่มกำลังงามจ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับ
แดงนาจ้ะ
กอแดงครับ
เมื่อวานก็ส่องเบิ่งนี่เนาะ เมื่อวานมันจะเป็นดอกจูมจ้ะ ยังงามเนาะ
สองจูมครับ อยู่นี่เห็นสองจูมครับ
มันจะจูมงามเนาะ
จูมที่สามครับ หอมเดียวเนาะ
จ้ะ
ผึ่งขาลายครับ
ดอกใหญ่ให้เนาะ
ผึ่งดำครับ
ดำจ้ะ
เห็ดลังแหล่ครับ ดอกงามงามเนาะหางออกบ่หลายครับ
ดอกเดียวเนาะ
เห็ดแดงเห็ดขาวนี่ก็ห่างแฮงเนาะ
จ้ะ จูมนี่งามมั้งเนาะ ดูจ้ะ
ผึ่งขาวค่ำครับ
จูมนี่งามมั้งเนาะ
เห็ดปวกดอกเดียวครับ
ผึ้งขาลายเนาะ บ่าวนัดนั่นดอกหนึ่ง ยังลงจากพี่น้องจังเห็น
ขาวดินครับ มาพออยู่นี่หอมหนึ่งครับ ดอกจนได้ใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ
ทางผลสองจูมครับ
ทางนี้เป็นจูมจ้ะพี่น้องทางเป็นกระบาลเนาะ
หาหาดอกครับอยู่นี่ทางผลบานหนึ่งครับ มันเปื่อยปะสกอย เปื่อยเนาะดอกนี่ อะไรบ่
เห็ดเสือเพิ่นเนาะ แม่งกินจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิงามอยู่เด้เนาะ นี่จ้ะ งามๆเลยจ้า
ผึ้งขาลายครับ
ผมไหมเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง
ก่อแดงครับ ขาสันๆเนาะ
จ้ะ ข้างทางเลยจ้ะ
ล้างจนแตกเนาะ เห็ดกอครับ
แดงนะจ้ะ
เห็ดกอเห็ดแดงสักว่า
กอแดง
เห็ดกอปะ
จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งมื้อนี้ห่างแฮงเนาะ
จ้ะ แดงนะจ้ะ
จูมนึงครับ
โอ้ยจูม แบบงามเนาะ
บานเบิดเลยบ่ซอกอย
ยังสามตูมจ้ะ
โอ้ยมันแต่เสียดายเนาะ
บานเรียงกันเลยจ้ะพี่
เห็ดละโงกครับ เมื่อวานคือสิเป็นจูมเนาะ
จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง เรียงแถวไปเลยครับ
บานจ้ะ โอ้ยไปจูมอยู่วังผลจ้ะสามจูม
สามจูมเนาะเหลืออยู่สามจูมเมื่อวานนี่คือสิเป็นจูมเบิดครับ โอ้มันแต่เสียดายเนาะบ่ได้มาครับเมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้มาทางนี้เนาะ
บ่ได้เข้ามาทางนี้ครับ ผมเก็บเมื่อวานนี่ก็เบิดเนาะ
จ้ะ
บ่มีครับ ก็สิพร้อมกันก็ห่มเมื่อวานเนาะ
แต่ว่ามือก่อนนี้มาเนาะ ขาเพิ่น
ก็ว่าแม่นเพิ่นสิบ่ออกเนาะ คือจังก็ จนเฮ็ดละโงกสิเริ่มวายครับ แต่ว่าออกหลาล้างแห้งเนาะ
เห็ดไข่ดงจ้ะ
เห็ดตับเต่าครับ จูมเห็ดแดงหนาครับ
กำลังงามเนาะ
ผึ้งดำครับ
ผมนี่ได้ดอกเติบเนาะ อืมดอกนี่ ผึ้งเขาจ้ะ ข้าวค่ำจ้ะ นางเขียวจ้ะ
เวลาตอนนี้ก็ สี่ห้าโมงครับพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ก็แดดดีอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าช่วงบ่ายฝนสิมาบ่ครับ เมื่อวานนี้ ประมาณห้าโมง สิบโมงสิเข้าห้าโมงนี่ฝนตกครับเมื่อวาน ดีแน่แต่ว่าตกบ่แห้งครับ เห็ดมื้อนี้ก็ยังห่างๆครับพี่น้องครับเป็นเห็ดเล็มคือเก่าครับ ยังทันมีเห็ดหยังออกใหม่ครับตอนนี้ สิเป็นเห็ดก่อเห็ดเผิ่งเห็ดขาวเห็ดแดงคือเก่าครับ เห็ดละโงกมื้อนี้ครับผอหมู่หนึ่งครับ บานเบิดครับเหลืออยู่สามจูมครับดอกจูมเพิ่น เลาะหาอีกจักคราวก็สิออกเมือครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็เลาะเกือบเบิดทุกหม่องทุกไม้แล้วครับ
ก่อแดงจ้ะ หูขา
โอ้ยขาเพิ่นเนาะ
ขาเพิ่นอยู่เลิกจ้ะพี่น้อง โอ้โหดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้อง
บานกำลังงามเนาะ
จ้ะ
ดอกจูมมันครับ ล้างแหล่ครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เป็นเห็ดรวมๆคือเก่าเนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดกอเห็ดเผิงเห็ด แดงเห็ดละโงกบานครับ เห็ดละโงกมื้อนี้ก็ว่าแต่สิบ่ พ้อเนาะ
ยังพออยู่
ไปพ้อหมู่หนึ่งครับ ดอกบานเบิดเนาะเหลืออยู่สามจูมครับ เห็ดกอมื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดเผิงครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับเสาคอยครับวันนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ายังมันคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องก็ยังเต็มตาคือเก่าจ้ะก็ได้หลากหลายเห็ดเนาะมื้อนี้ ก็เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งจ้ะเห็ดผึ่งรวมเนาะก็สิมีเป็นเห็ดผึ่งดำจ้ะเห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งตับเต่านี่เฮาพอดอกหนึงเนาะแล้วก็เป็นเห็ดผึ่งขาวค่ำจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกก็ไปพอหมู่หนึงจ้ะบานเบิดเนาะได้สามจูมจ้ะพี่น้องแล้วก็เป็นเห็ดแดงหนาละจ้ะเห็ดขาว เห็ดหลังเขียวหลากหลายเห็ดอยู่จ้ะมานคือเก่าจ้ะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากวันนั้นกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ ถือว่ายังคงความหมานอยู่เนาะสกอยครับหมานเป็นเห็ดรวมๆคือเก่าครับช่วงนี้ก็เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มว่ายครับ เป็นเห็ดเล่มครับหม่องละดอกสองดอกครับเห็ดกอก็ ห่างๆเนาะเริ่มห่างครับเห็ดกอ หลังโฮมก็บ่ออกครับหลังโฮมก็
เบิดเนาะ
เบิดครับ ก็ถือว่ายังได้ยังหมานครับมื้อนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก่อนจบคลิปนี้บ่าวนาก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ทะลุน้ำการคลิปใหม่ๆครับพี่น้องว่าสิไปหา เฮ็ดหยังทางใดเนาะก็สิ มาหาเล่มทางเก่าคือเก่าครับพี่น้องถ้าซ้ำเฮ็ดออกครับ ฝนก็ตกอยู่เนาะสกอยก็แต่ว่าตกบ่แห้งครับก็ป่าก็ยังซุ่มอยู่ครับแต่ว่าเห็ดยังทัน ออกใหม่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไปทะลุน้ำการคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกปานาอาพญามยายครับ